สวัสดีครับ วันนี้ผมเฮงจาก HP on Tour จะพาทุกคนไปที่น้ำตก 9 โจนหรือน้ำตก 9 ชั้น อยู่ที่จังหวัดราชบุรี อำเภอสวนผึ้ง การเดินขึ้นน้ำตก 9 ชั้น จะใช้ระยะทางประมาณ 1.5 กิโล ซึ่งใช้เวลาเดินประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงครับ หากไม่ได้เร่งรีบก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครับ หากแวะถ่ายรูปนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละชั้นก็จะมีวิวที่แตกต่างกันไปครับ วันนี้เราจะพามาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่เดินทางไม่ไหวครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปพักกันต่อที่ Shade of Green Resort ครับ เป็นที่พักที่อยู่ในหมู่บ้านชาวมอญซึ่งต้องบอกว่าที่พักนี้สวยมากๆครับ เพราะว่าตัวที่พักเนี่ยความจริงก็ทำเป็นคาเฟ่นะครับ แล้วก็จะมีที่พักให้เราจองแค่ 2 ห้องครับ ซึ่งใครจะมาเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องบอกว่าคิวเต็มยาวนะครับ ต้องรีบจองกันหน่อย สำหรับคนที่จะมาก็ลองดูกันได้ครับ เดี๋ยวทางผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
Hello
ฮัลโหล
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนผึ้งครับ เรากำลังจะไปที่
น้ำตก9ชั้นหรือเปล่านะ
เก้าโจร
อ๋อเก้าโจรโอเค
9 ชั้นก็คือ 9 ชั้นนั่นแหละ ก็เขาเรียกเก้าโจร9ชั้นเนี่ยตามนั้น เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นที่น้ำตกกันครับ ไม่รู้จะขึ้นไปถึง 9 ชั้นหรือเปล่านะ เอาตามกำลัง
ดูน่าจะไม่ถึงจากสภาพข้อเข่า
เอาตามกำลังที่ไปไหว เดี๋ยว
<laughs> กะว่าเดินสักชั่วโมงหนึ่งถึงชั้นไหนก็ชั้นนั้นละ นี่ไงเห็นไหม
เดี๋ยวไปถึงเอาว่ากัน
ดูป้าย
อะไรนะ
นี่ไงถ่ายป้ายน้ำตกเก้าชั้น
เออ นั่นไงป้าย
เพราะโลกใบนี้มันกว้างใหญ่ More than you know ปล่อยใจให้ลอยไป just let it go. One, two, three, let's move. HP on tour พาว่าไปพิกัดเด็ด stay with the vibe ให้ทุกทริปมัน perfect HP on tour ตามมาดูพวกเราสิ Open your eyes แล้วไปสิโลกกว้างกัน
นี่นะครับ แผนที่ก็จะมีทั้งหมด 9 ชั้นครับ ทางก็จะเป็นทางชันครับ ถึงชั้นที่ 9 1.5 กิโล ไป
ใครจะเข้ามาที่นี่ก็ต้องซื้อบัตรเข้าก่อนนะครับ ราคาคนละ 20 บาทเท่านั้น ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ
อันนี้เราเข้ามาถึงก็จะเจอน้ำตกชั้นแรกเลยครับ อยู่ตรงทางเข้าเลย ใกล้ๆ เป็นชั้นเล็กๆครับ น้ำตก เดินระวังด้วยนะ ระวังขาพลิก ชั้นที่ 1 ครับ
จากนั้นเราก็เดินไปที่ชั้น 2 ต่อครับ อยู่ใกล้ๆชั้น 1 เลย เดินแค่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ชั้น 2 นี่ใกล้มาก
ชั้น2เล็กมากอ่ะ
เออ เฮ้ยเธอต้องไปนั่งตรงนั้นดิห่วงยางสปริงมันมาถ่าย
ตรงไหนห่วงยาง
นี่ไงห่วงเห็นเปล่า
อ๋อ เดี๋ยวได้เปียกกันพอดี
เนี่ยมันมีทางขึ้นข้างบนแล้วก็เดิน
พอเราออกจากชั้น 2 เราก็เดินขึ้นชั้น 3 ต่อครับ จากชั้น 2 ไปชั้น 3 เนี่ยค่อนข้างจะไกลนะครับ 380 เมตร ก็เท่ากับรอบสนามฟุตบอลรอบหนึ่งได้ แต่ว่าเป็นทางชันครับ ทางขึ้นเขา ก็ใช้เวลาเดินค่อนข้างจะนานครับชั้นนี้ แต่เนื่องจากเป็นชั้นแรกๆ แล้วก็ยังมีแรงเดินกันนะครับ ชิวๆ เดินไปเรื่อยๆครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะเร่งเวลาไปเลยดีกว่าครับ เริ่มนับ 1 2 ไป
HP on Tour พาว่าไปพิกัดเด็ด Stay with the vibe ให้ทุกทริปมัน perfect HP on Tour ตามมาดูพวกเราสิ Open your eyes แล้วไปสิโลกกว้างกัน HP on Tour.
เดินมาถึงชั้นที่3แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่3พอเลยหยุดอยู่แค่นั้นเลยคุณ <laughs> เดี๋ยวตกลงไปตอนนี้เราก็กำลังเดินจากชั้นที่3ไปชั้นที่4นะครับ อันนี้ก็ ทางก็เป็นทางภูเขาเนี่ยครับ ก็จะมีทางเดินหินให้ บางจุดก็ลื่นอยู่ครับ
และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็มาเร่งเวลากันอีกดีกว่าครับ 3 2 1 go
ปิดกล้องก่อนดีกว่า ชั้น4ก็สวยมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นชั้นที่มีสะพานเนี่ย เราสามารถถ่ายมองเห็นสะพาน แล้วก็มีน้ำตก แล้วก็มีป้ายชั้น4ตรงนี้นะครับ แต่ถ้ามุมตรงนี้มันจะถ่ายไปเนี่ย เห็นสะพานกับน้ำตก แต่มันก็เป็นน้ำตกที่สูงหน่อย ก็จะสวยหน่อย โอเคครับชั้น4 เดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับ แต่ว่า คงไปถึงแค่5ชั้นครับ <laughs> ยังไงก็
5 ชั้นคงไม่ไหว
น่าจะเริ่มเหนื่อยกันแล้ว เดี๋ยวไปดีกว่าครับ นี่ก็เป็นทางเดิน
ระวังโต๊ะ
ที่เราเดินกันอยู่ครับ โอ้โห ต้นไผ่มันล้ม อ๋อเป็นซุ้มประตูเลย โอ้โหเขียนกันเต็ม แล้วเราก็เดินมาถึงชั้น 5 แล้วนะครับ ชั้น 5 นี่เป็นชั้นเล็กๆครับ ก็ใครคิดว่าจะมาเดินถึงแค่ชั้น 5 เนี่ยอาจจะผิดหวังได้ ก็จะเป็นชั้นแบบเล็กๆเลย small
ป้ายเขียนอีก 3 เมตรถึงชั้น 6
อ๋อ
อาจจะเป็นชั้นนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อีกแค่130 เมตรงั้นเราไปชั้น 6 ต่อดีกว่า โอเค อันนี้เรามาเดือนมกรานะครับ ก็คือน้ำก็ยังมีอยู่ แต่ว่าใบไม้ร่วงเยอะมาก เนี่ยเต็มพื้นเลยฮะ แล้วก็ใบไม้ใบใหญ่ครับ เหยียบแล้วลื่น
นั่นมาถูกต้องรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าหุ้มส้นนะคะ ไม่แนะนำรองเท้าแตะนะ คือเจ๋ง
<laughs> คือถ้าเราจะไปเล่นน้ำก็ต้องรองเท้าแตะ
ก็รองเท้าอันนี้ก็ได้นะ
แล้วก็
แต่รองเท้าแตะแบบสวมมาแล้วว่าเดินไม่เหมาะเลย
ขอรองเท้าที่มันมีดอกยางเยอะๆ
ทางไหนนะตรงนี้ก็ไม่
ตอนนี้เราก็มาถึงชั้น 6 แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับ เดี๋ยวผมจะยื่นกล้องออกไปให้ดู อันนี้เราก็อยู่ระหว่างทางชั้น 6 ไปชั้น 7 นะครับ <sighs>
เหนื่อยแล้วค่ะ
เหนื่อยแล้วกินน้ำก่อน
ดูท่าแล้ว ไม่น่าจะไปได้ถึง9ชั้น เพราะเดี๋ยวต้องเผื่อเวลาลงอีก <sighs> ขาขึ้นว่านานแล้วขาคงน่าจะนานนะเพราะว่ามันชัน ต้องค่อยๆลง แต่เดี๋ยวพอเปิดเจอป้ายชั้น7เหลืออีก100 เมตรก็มาต่อ <laughs> เออ
<laughs> โดนหลอกไปเรื่อยๆ แบบเอ้ย
จะถึงแล้วนี่หว่า
พอชั้น 7 อีก100 เมตร ชั้น 8 เอ้ยอีก100
เออ
เมตร ไปไปไป
ถึงพอดีชั้น9แต่เราสไลด์ตามน้ำตกมาเลยได้ไหมล่ะถึงชั้น1
<laughs> โดนหลอกไปเรื่อยๆ
หลังจากชั้น 4 ขึ้นมาเนี่ยครับแต่ละชั้นมันก็ไม่ได้อยู่ไกลกันมากครับทำให้เราเดินแล้วก็มีกำลังใจในการเดินชั้นต่อไปนะครับ
ของวันเกิด คุณเฮงเจ้าของช่องด้วยการพามาปีนน้ำตก9ชั้น
อุ้ยชั้น7แล้ว
ไหนอะ
นี่ไงป้าย
โอ้ยแล้วมันอยู่ข้างล่างจะถ่ายยังไง นี่ไงเห็นไหมคะก็เขียนอีก140 เมตร <laughs> อีกเท่าไหร่เนี่ยถึงชั้น8เฮ้ยตรงนี้ไปถ่ายได้อยู่นะ
คุณมาขนาดนี้แล้ว คุณก็ต้องไปถ่ายแล้วเอ้ยไปถึงชั้น9แล้วล่ะ7 8 9 2ชั้น
อ่ะเดี๋ยวค่อยๆลงก่อนเราจะลงไปถ่ายข้างล่างกัน
เดี๋ยวเรามานั่งเล่นกันอยู่ตรงนี้สักพักดีกว่า
เราก็นั่งเล่นกันอยู่ตรงนี้สักพักใหญ่เลยครับ สักประมาณ 10 นาทีได้ ดื่มด่ำกับบรรยากาศน้ำตกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เสียงของน้ำตกเนี่ยมันฮีลใจเรานะครับ สดชื่นมากๆเลยครับผม
แล้วก็มาถึงชั้น8แล้วนะครับ และป้ายก็ บอกให้เราไปอีก100 เมตรนะครับถึงชั้น9ตอนนี้นี่ก็ป้ายชั้น8แต่ว่า น้ำตกก็จะเล็กๆครับอยู่ตรงนี้ small drop มาก ตกเบาๆ
เฮ้ยนี่น่ารักเธอ
น้ำตกน่ารักน่ารักอ่ะ
เออมาลงไปเดินไปเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เฮ้ยชิล
มาเดี๋ยวเราถ่ายก็คือ
ไม่เป็นไร
นะ
แล้ว น้ำตก9ชั้น
และแล้วเราก็ขึ้นมาถึงน้ำตก 9 ชั้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นชั้นที่ค่อนข้างจะใหญ่กว่าชั้นอื่นๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะสวยครับ บวกกับมีผีเสื้อนะครับ เต็มไปหมดเลย สวยมากๆเลยครับ ชั้นนี้ แต่หากใครเดินไม่ถึงก็ดูช่องของเราได้นะครับ น้ำตก 9 ชั้น เรามาถึงแล้วครับ
เสื้อเต็มเลย นี่ถ้าหน้าฝนน้ำน่าจะเยอะกระจายมากกว่านี้เยอะ
เล่นน้ำแล้ว ร้อนมาก
เดี๋ยวเราจะพาไปดูผีเสื้อครับ
ทำไมน้องไม่อยู่แถวนี้ล่ะ
น้ำตกเก้าโจนชั้นที่9ครับ สวยสุดๆไปเลย อันนี้มาเดือนมกราถ้ามาเดือน ช่วงหน้าฝน น้ำน่าจะเยอะกว่านี้เยอะนะครับ เสร็จแล้ว9ชั้น กับเวลาประมาณ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง ตามรีวิวเลย เป๊ะ เขาบอกว่าเดินกันประมาณ2ชั่วโมงครับที่นี่
2 ชั่วโมงคือมาถึงอย่างเดียวใช่ไหม หมายถึงเดินขึ้นอย่างเดียวนะ
ใช่ เดินขึ้นมาถึงประมาณ2ชั่วโมงครับประมาณ แล้วก็ เดินลงอีกชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
สู้ๆ
ไปเดินลงกันค่ะ
เดินกลับแล้วครับ ก็ใครมาที่นี่ก็3ชั่วโมงครับเผื่อไว้ ถ้าอยากนั่งชิลนานๆหน่อยก็4ชั่วโมงครับ <sighs> แล้วก็ที่ต้องระวังนะครับ ก็คือถ้าใบไม้เยอะอย่างเงี้ย มันลื่นครับใบไม้ เต็มไปหมด นี่เราก็กำลังเดินลงแล้วครับ ขาลงก็น่าจะเร็วกว่าตอนขาขึ้น โอเค ใครข้อเข่าไม่ดีปวดเข่าก็ไม่แนะนำนะครับที่นี่ โอเคครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะครับ
ค่ะ ใช้เวลาทั้งหมด
ก็ ใช้เวลาเดินลงมาประมาณ
ขึ้นลงก็คือ 3
เกือบชั่วโมงอะ เวลาขาลงอะชั่วโมงนึง
ครึ่งสอง
ประมาณเกือบชั่วโมง แล้วขาขึ้นก็2ชั่วโมง แต่2ชั่วโมงเราก็มีแวะ
ก่อนได้นะคะ
โอเค เราจะไปไหนกันต่อครับ
ไป ที่พักไหมนะ
ไปที่พักสิ
ตอนแรกกะว่าจะไปแช่เท้าซะหน่อยทานน้ำร้อนบ่อขึงแต่ว่าเย็นแล้ว
ก็เดี๋ยวเราไปที่พักก่อน ถ้า เสร็จเร็วก็อาจจะออกไปแช่เท้ากันต่อครับ หรือว่าถ้าที่แช่เท้าเขาปิดก็
ไปวัด
อาจจะ
ไปแถวนั้น
แวะหาอะไรไปแถวที่พักครับ เหนื่อยเหนื่อย สู้ๆ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ นี่คือที่พักของเรา ที่คุณแป้งเขาจองไว้ให้นะครับ เราพักกันที่ Shade of Green Resort โคตรสวยเลย ไม่คิดว่าจะมาจองอะไรสวยขนาดนี้ โอ้ เนื่องจากเป็นวันเกิดครับ วันเกิดของผมก็เลย จองที่พักมาอย่างดีเลยครับ โคตรสวยอะ ดูดิ เฮ้ย สวยเกิน ปลาเต็มเลยอ่ะ ปลาคาร์ฟเต็มเลย มา เดี๋ยวเราลองไปสำรวจ ที่พักกันดีกว่าครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณแป้งมากเลยนะครับ ที่จองที่พักสวยขนาดนี้มา
ยินดีค่ะตรงนี้ข้างหลังก็จะมีเป็นโต๊ะ ให้นั่งแล้วก็มีอุปกรณ์ทำครัวมีไมโครเวฟ มีพวก ช้อนส้อมที่ทำกับข้าวได้
โอ้โห มีน้ำตกอยู่ข้างหลัง
น้ำตกของตัวเอง น้ำเสียน้ำ
โอ้ยไม่ต้องไปไหนแล้วล่ะ
แล้วเป็นไงล่ะ
สุดๆ
นี่ยังมีเตาไฟฟ้าด้วยนะทำกับข้าวได้ มีอุปกรณ์เยอะอยู่ ดีเลย ครบมาก
อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอนนะครับ
เปิดทางซ้าย ซ้ายแบบ ชื่อบ้านสายน้ำ
อันนี้ผมมาพักอยู่ที่บ้านสายน้ำครับ ลองเปิดเข้าไปดู นี่ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนก็คือ ตื่นเช้ามาพบกับสายน้ำ จริงๆ
เนี่ยสามารถเปิด อันนี้ได้ วิวจาก
พร้อม
ติด
ปลาคาร์ฟที่เต็มไปหมดเลย สวยมาก ตรงนู้นก็มีที่นั่งอีกที่หนึ่ง ไหนเรามาดูห้องน้ำหน่อย อันนี้ก็เป็นห้องน้ำครับ ก็ โอเคอ่ะ มันก็มีห้องน้ำโถส้วม ฝักบัว ฝักบัวอยู่ไหน อ๋อมีตรงนี้ ตรงนี้ฝักบัว มีเครื่องทำน้ำอุ่น โอเค
นี่คืออะไร
อันนี้เหรอ
ฉี่ผู้ชาย
อาจจะเป็นโถฉี่ผู้ชายครับ
มีอะไรเป่าผม
มีดาวเป่าผมให้ด้วย สรุปคือดีมาก ดีเวอร์ อ่ะ ไหนมายืนตรงนี้หน่อยครับ
น่าจะไม่รู้ฝนตกเปล่านะเลยฝุ่นนิดหน่อย
ตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่ในที่พักครับโซน เขามีทางเชื่อมก็ไม่รู้เชื่อมไปไหนกำลังเริ่มสำรวจดูครับ เฮ้ยทางนู้นเหมือนมีเดินไปได้ด้วย มีม้าหินอยู่ตรงนั้นเห็นไหม
นี่ไงมันมีทางลง
อ๋อ อ๋อเดินลงเหยียบข้ามแม่น้ำไปข้ามน้ำข้าม ที่พักติดแกรมของเราในวันนี้นะครับ ที่คุณแป้งจองมาให้ Shade of Green
อยู่ติดกับตลาด อะไรนะ ตลาดมอญเหรอ ตลาดมอญห้วยน้ำใส
อยู่ติดกับตลาดมอญห้วยน้ำใสครับ
ตลาดมอญหรือบ้านมอญ
บ้านมอญบ้านมอญบ้านมอญ โอเคเดี๋ยวเรามาเดินเล่นในหมู่บ้านนี้กันดีกว่าครับ
ไหนอะ เมื่อตอนเช้าอ่ะเราก็ตื่นมาเดินตลาดได้
ก็เป็นตลาดเล็กๆแหละ
เหมือนตลาดเขาน่าจะปิดเร็ว
อยู่ไหนวะ
นั่นน่ะสิ ไหน
นี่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  โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อของกินก่อนครับบาย
ทำไมน้องดูหิวอ่ะ ให้ไหม
ให้เลย ใครให้ก็เหมือนกัน
เยอะอยู่นะ โมงเช้าค่อยให้อีกรอบนึง
สวัสดีครับ ขอมือหน่อย
ขอเงินด้วยเปล่า นั่งได้ไหมลูก นั่งได้เป็นไหมคะ อยู่ๆก็เดินมาจากไหนไม่รู้ เมื่อกี้มีแมวตอนนี้มีหมา